ครับ สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับ มื้อนี้วิถีชีวิตพอเพียง กับพาพี่พาน้องเฮามาเลาะข้างฮั้วข้างสวนข้างเฮือนข้างซานคือเก่าแล้วครับพี่น้อง มาเบิ่งความสวยความงามเนาะ อีกฝั่งหนึ่งครับ สวนหย่อมๆ ปลูกไว้แต่อยู่แต่กินแล้วครับพี่น้อง บักนงบักนาว หลายอย่างที่ปลูกไว้ ย่างเลาะยามมื้อแลงครับ พืชผักที่เฮาปลูกไว้ก็หลายอย่างหลายแนว เคยเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งครับ เลาะฮั้วเลาะสวนค่ำมาแลงมา เป็นเรื่องปกติของวิถีชีวิตพอเพียงแล้วครับพี่น้อง ย่างก็มาเก็บพืชเก็บผักเอาไปอยู่ไปกินเนาะ ได้บักบวบไปแล้วล่ะครับพี่น้อง มื้อแลงนี่สิผัดบักบวบครับ ย่างเข้ามาก็เลยเห็นบรรยากาศมันงามๆ แหน่จักหน่อย ก็เลยย่างเลาะเบิ่งอีกรอบหนึ่งครับ เริ่มใหญ่เริ่มโต หลายอย่างที่ปลูกไว้ก็เริ่มท่วมหัวแล้วครับพี่น้อง ได้ฟ้าได้ฝน แป๊บเดียวครับ ปลูกไว้บ่โดนเนาะพี่น้องเนี่ย ของอยู่ของกินเนี่ยปลูกง่ายครับ โอ้ ท่วมหัวมาทุกอย่างแล้วพี่น้องเอ้ย เข้ามายากแล้วครับทางในเนี่ย บางทีแล้วครับ ปลูกไว้ก็บ่ได้ซื้อได้หา บ่อึดแนวอยู่แนวกินเฮา ต้นผักขี้เหล็กก็ออกยอดอยู่เรื่อยๆ แล้วครับ แฮ่งเก็บแฮ่งออกยอดครับ เอาไปแกงใส่ขาจ๊อกงัวเนาะพี่น้อง หรือเอาไปแกงใส่หนังหมูนี่ก็แซ่บดีครับ แกงกะทิก็แซ่บเด้อพี่น้องเนี่ย ต้มให้จืดๆ จักหน่อยก็แซ่บดีครับ เป็นพืชผักที่เฮาปลูกไว้ข้างฮั้วข้างสวนเฮานี่แหละครับ โอ้ สอดลงไปทางพุ้นกับกอตะไคร้เนาะพี่น้องนี่ โอ้ บ่อึดบ่อยากครับ ถืกฟ้าถืกฝนแล้วก็รู้สึกว่าสิงอกสิงามขึ้นมาพอสมควรอยู่ นี่แหละครับ พืชผักที่ปลูกไว้อยู่ไว้กิน ปลูกง่ายๆ ครับพี่น้อง บ่ได้ปลูกยากครับ อันนี้ก็ต้นบักฮุ่ง สำรวจอีกรอบหนึ่งครับพี่น้อง กำลังเป็นหน่วยเนาะ โอ้ อยากย้อนแสงเลยจักหน่อยครับ ต้นบักฮุ่งกำลังเป็นหน่วยครับ บักฮุ่งแบบบ้านๆ หว่านเข้ามาเขาก็เป็นหน่วยให้อยู่ให้กินครับ ฟังทั้งพี้พี่น้อง ฟังทั้งพี้ต้นข่า ต้นข่านี่ก็ได้การอยู่ครับ ได้ฟ้าได้ฝนแล้วก็งามดีเนาะพี่น้องเนี่ย กินบ่หมดละครับ อยู่ท่งอยู่ท่าเฮาก็ปลูกไว้ อยู่ในบ้านเฮาจั่งซี้เฮาก็ปลูกไว้ครับ ได้ฟ้าได้ฝนก็งาม บ่อึดอยู่อึดกินแล้วครับพี่น้อง เฮาปลูกไว้เนาะ ต้นฮุ่ง ต้นบักฮุ่ง ต้นข่า ต้นตะไคร้ ต้นบักนาว ต้นบักบวบ บักพริก บักเขือ เฮาก็ปลูกไว้แล้วครับพี่น้อง ปลูกไว้ถ้าอยู่ถ้ากิน บ่ต้องไปซื้อไปหา ย่างเลาะมันกับฝนฟ้าตกสองสามมื้อ ติดต่อกันหลายมื้อหลายเว็น ต้นบักเขียบก็กำลังใหญ่แล้วครับ ท่วมหัวไว้แล้วพี่น้องเอ้ย ถือว่าได้การอยู่ครับ ได้ฟ้าได้ฝนแล้วก็กำลังเจริญงอกงามแล้วครับพี่น้อง วิถีชีวิตเคยเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งแล้วล่ะครับ หลายรอบแล้ว แต่มื้อนี้เห็นบรรยากาศมันดีๆ บรรยากาศต้นหมากต้นไม้ได้ฟ้าได้ฝนเนาะ เอามาฝากพี่ฝากน้องเฮา ความสวยความงามของพืชผักที่เฮาปลูกครับ ฝากช่องวิถีชีวิตพอเพียง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนำนะครับพี่น้อง สิได้บ่พลาดคลิปที่เฮ็ดให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งครับ ขอบคุณพี่น้องเฮาครับ สวัสดีครับ